สวัสดีค่ะ laohaiFrung นะคะ ตอนนี้นะคะ ฟรังอยู่บนรถนะคะ เพราะวันนี้นะคะ ฟรังจะไปรับหนุ่มนะคะ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะคะ ช่วงที่กำลังถ่าย horrmones เนี่ย เราก็จะสนิทกัน แล้วก็ช่วงนั้นก็คือได้เจอกันบ่อย แล้วก็ได้คุยกันเยอะอะไรเงี้ย วันนี้เราก็เลยจะมาหาเขากันแบบจะมาอัปเดตชีวิต คนนั้นนะคะ ก็คือชื่อ ตาดาดาต้องตื่นเต้นขนาดนี้ปะตาดาดาดา ชื่อพีสาริตนะคะ หรือว่าถ้าตอนนั้นนะคะ ใครดู horrmones ก็คือบอสนั่นเอง คือเราอะวันนี้เราก็แต่งหน้ามาอะไรเงี้ยแต่งตัวก็ดูวันนี้วันนี้แต่งตัวดูแบบ <laughs> ดูแบบ working woman มากเพราะว่าเราจะไปทำงานใช่ไหมแล้วก็วันนี้เนี่ยมันยังไม่พอนะ ก็คือเราอะจะต้องเพิ่มความหอมให้กับตัวเองก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้นะ เรามีผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำทุกคนปรบมือขายของนิดนึงค่ะ ก็คือนี่นะคะ เห็นไหมน่ารักกิ้ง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 ก็คือเป็น ทเวลฟ์ <laughs> นี่เป็น ทเวลฟ์ plus Glitter Perfume Mist X Kakao Friends นะ เป็นครั้งแรกของ ทเวลฟ์ plus เลยที่เป็นน้ำหอม glitter นะ คือเป็นน้ำหอมผสม glitter สามารถฉีดได้ทั้งแบบผมแล้วก็ตัวอะไรเงี้ยหอมๆนะคะ นอกจากนี้เนี่ย อันเนี้ยมันน่ารักตรงที่มันเป็นแบบ Kakao Friends อะแบบน่ารัก ซึ่งมันมีด้วยกันถึงสามสีนะทุกคน สามรสชาตินะ สามรสชาติอะไรล่ะ สามกลิ่นสิ อันแรกเลยเป็น A Peach จะเป็นสีม่วง กลิ่นอ่ะจะเป็นกลิ่นหวานๆ กลิ่นดอกไม้หอมๆหวานๆส่วนอันนี้นะคะ Ryan กลิ่นเป็นประมาณแบบขนม ขนมแบบ อืม อืม ขนมหวานๆอะไรอย่างเงี้ย และสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นอันที่เราชอบที่สุดเลย ก็คือเป็น Music and Con นะคะ จะเป็นสไตล์แบบ fresh and clean แบบอารมณ์แบบสดชื่นสดชื่นนิดนึง ขอฉีดแป๊บ นี่ ฉีดผมด้วย นี่ ราคาก็แบบน่ารักมากๆ พอๆกับแพ็กเกจจิ้ง อันนี้นะคะ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร แค่ สามสิบเก้า บาท อันนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ สีม่วง ส่วนอีกสองสีนะคะ สามารถหาซื้อได้ทั้ง เซเว่น อีเลฟเว่น Big C Tesco Lotus นะคะ คุณภาพเกินราคามากๆ เราก็ใกล้ถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปหาคุณพีสาริตกันว่า เขาทำอะไรอยู่นะคะตอนนี้นะคะ เราก็คิดว่าน่าจะถึงสถานที่แล้ว พีบอกว่าให้มาหาสิ่งนี้นะคะ ลุมพินีคาร์เรนต์นะคะ เหมือนแบบว่าเป็นบริษัทของบ้านพีประมาณนั้นมั้ง เราก็เลยแบบเดี๋ยวจะไปหาพีในนี้กันนะคะ เฮ้ย นั่นไง สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ <laughs> คือถามฟังว่าวันนี้คอนเซปต์ของรายการคืออะไรใช่ปะฟังก็บอกว่าก็ไม่มีแบบมึงไปไหนกูก็ไปที่นั่น
อืม
คือเป็นแขกรับเชิญที่ต้องแบบคิดคอนเทนต์รายการเองอะเจ้าของรายการก็คือแบบไม่ทำอะไรเลยทั้งนั้นแบบไม่คิดเลยเลยว่าจะทำอะไรเออก็เลยโอเคเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวพาฟังไปเที่ยว
เออได้
เพราะว่าหิวข้าวนี่เที่ยงกว่าแล้วเดี๋ยวนั่งรถเข้าไป
เออ
อ่าอวด
ก็คือมาเนี่ยไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นอะมาแต่ตัว แล้วก็มีรถให้ด้วย มีคอนเทนต์
<laughs> มีรถมีคนคิดคอนเทนต์
มีคอนเทนต์
เย้ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถกันแล้ว
ใช่ฮะ รถใหม่มากทุกคนกลิ่นแบบ
ว้าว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 เอ้ย
คือแบบ
ว้าว
หอมแบบใหม่มากอะใหม่จริงแบบเงาวิงวับแบบเจ้าของดีอะไรอย่างงี้ป่ะ
รอรอรอ เฮ้ยเอาจริงกูต้องจ่ายเงินให้มึงแล้วแหละ <laughs> จริงกูเริ่มเกรงใจแล้ว
แต่จริงมึงก็ดูดูโตขึ้นนะหมายถึงว่าหมายถึงแบบพอแบบเหมือนปกติไม่ค่อยได้คุยกับมึงแล้วพอแบบมาคุยรู้สึกว่ามึงแบบดูมีความคิดที่แบบ
อืม
เป็นผู้ใหญ่
จริงป่ะจ๊ะ
จริงจ้า พูดจาดีนะฉันเนี่ย
รอรอรอ
ใช่
ไม่แต่คือจะบอกว่ามันก็นานแล้วนะ
แต่กูรู้สึกว่ากูไม่ค่อยเปลี่ยนจากเดิมมึงว่ากูเปลี่ยนไปไหม
แต่ว่าดูสดใสขึ้นหน่อยนึงเฮ้ยอันนี้เรื่องจริงเพราะเมื่อก่อนฟรังคือแบบว่าเรารู้ว่าแบบเวลาแบบฟรังแบบมีความสุขอ่ะก็จะสุขไม่สุดเว้ยเพราะว่าฟรังก็คือจะกังวลเรื่องแบบ
อ่าเออ
ฉันจะสอบเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแบบฉันจะจำได้ไหมว่าหน้านี้มันแบบต้องเขียนว่าอะไรต้องตอบว่าอะไรอะไรเงี้ยคือฟรังจะมีความเหมือนแบบยังกังวลอยู่ในเรื่องของแบบการสอบเข้าไงตอนนั้นใช่ป่ะใช่ป่ะ
เออ เออ ใช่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 
เออเอาจริงเป็นตอนที่แบบแม่งยากมากนะ
ยากมาก
เพราะว่ามึงคือเหมือนแบบว่าตั้งใจที่จะทำงานด้วยแล้วก็ตั้งใจที่จะแบบเข้าสอบแล้วมันก็คือสำคัญทั้งคู่อะจำได้มันเป็นช่วงหนึ่งที่แบบมึงชอบลงรูปแบบ
อืม
อะไรนะอย่าจับปลาสองมือ <laughs> เพราะว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออเออมันมีช่วงหนึ่งจริงช่วงนั้นเครียดมากเลยนะเอาจริงช่วงนั้นแบบถึงทุกวันเนี้ยแบบไปถึงเข้าหมอมาห้าปีอะ
เฮ้ย ยังเครียดอยู่ไหม
ยังไม่มีครั้งไหนที่แบบรู้สึกว่าแบบดาวเท่าตอนมหกเลยมหกคือเป็นจุดแบบรู้สึกว่าจุดแบบไคลแม็กซ์ของชีวิตจะบอกให้ว่า
จริงป่ะจริงป่ะ
character บอสถ้าทุกคนจำได้นะคือบอสจะเป็น
เออ
character ที่ปากจัดใช่ปะ
อืมแล้วไงต่อ
ก็คือเหมือนพีเลย
ประเด็นคือไปเจอคนหนึ่งมา
อ่าฮะ
แล้วแบบเขาอะไม่เคยรู้จักไม่เคยรู้จักกูมาก่อนเลย
อ่าฮะ
ในนามของแบบพีคือรู้จักว่าแบบเคยเคยดูแต่แบบบอสฮอร์โมน
อ่าฮะ
แล้วพอเขาเห็นว่าเราแบบคุยเยอะมากเขาก็เลยแบบตกใจมากเว้ยว่าแบบเฮ้ยทำไมตัวจริงแบบคุยเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเขานึกว่าเราจะเหมือนแบบ
อ่า
เคร่งขรึมแบบไม่พูดไม่จาเหมือนกับเหมือนกับในในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
เออ ออยก็มีความฟังอยู่อะแต่เหมือนแบบเหมือนเราอะเหมือนฟังก็มีมุมออยอยู่เหมือนในเรื่องมันก็จะแบบคูณไปสิบเป็นร้อยเป็นพันไปใช่ไหมแต่เหมือนจริงๆชีวิตจริงเราก็มีมุมนั้นนะเหมือนแบบคนอะชอบบอกว่าแบบ
ใช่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  มุมอะไรมุมแบบ
มุม <laughs> มุมมุมแบบมุม มุมแบบเครียดแบบ
อ๋อ
แบบเหมือนถึงออยมันจะเป็นอารมณ์แบบกลัวคนไม่รัก
อ่าใช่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 
อะไรประมาณเนี้ยกลัวแบบไปทำสิ่งไม่ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไปทำอะไรที่แบบเพื่อที่อะไรก็ได้ที่จะทำให้คนอื่นคนอื่นรักเรา
ใช่
เออ
จริงๆซึ่งฟังอ่ะก็มีมุมนั้นเหมือนกันรู้สึกว่าตัวเองจริงๆเป็นคนคิดมากแล้วก็เหมือนแต่ก่อนอ่ะรู้สึกว่าแต่ก่อนเป็นคนที่คาดหวังกับคนอื่นหมายถึงแบบอยากให้คนอื่นรักแหละเป็นอารมณ์แบบแบบก็เออก็แบบต้องการความรักกับมึงนึกออกไหม
เข้าใจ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 
เออต้องการความรักไม่ค่อยอยากให้แบบมีใครเกลียดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งประมาณนั้นอันนี้เป็นความคิดแบบ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ แต่กูเกลียดมึงนะ
เออกูรู้ <laughs> แต่เหมือนพอโตขึ้นมาก็รู้สึกว่าแบบเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะแบบให้ทุกคนแบบรักเราได้เราก็เป็นในแบบของเราก็พอหลายๆเรื่องที่แบบรู้สึกไม่ดีก็คือเกิดจากการที่แบบตัวเองพูดกับตัวเองคิดเอง
<laughs> ใช่ คิดเองเออเอง
จริงๆไม่มีใครบอกเลยว่าฉันอ้วนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบดูรูปแล้วก็
คิดเองเออ
อ้วนคิดเองว่าอ้วนอะไรเงี้ยใช่ไหมมึงจริงๆแบบมึงก็ไม่ได้มองว่ากูอ้วนขนาดนั้นหรอก
ใช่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  ใช่แบบหอมมาก <laughs> ไม่ตะกี้ทุกคนตอนสั่งอาหารใช่ป่ะไอ้ฟังก็คือแบบ
<laughs>
เฮ้ยกินกินแบบเฮ้ยกินปลาดิบไหมกินกินนี่ไหมกิน อยากกินนี่ไหมกิน
คนดูเขาชอบรู้เรื่องแบบเรื่องรักๆใคร่ๆกับมึง ตอนนี้มึงเป็นไงบ้าง
ทัศนคติของเรื่องความรักอะ
อืม
ตอนเด็กกับตอนโตต่างกันมาก
อ่าตาม
ตอนเด็กอะเราก็จะเป็นแนวเหมือนแบบ เราอยากได้คนที่แบบ
สวยมึงอ่ะ มึงเคยบอกกูเลย
สวย
สเปคมึงคือสวยอย่างแรก เหมือนแบบเคยถามว่าแบบทำไมมึงคบกับคนนี้วะ สวยไงมึง
หลังจากที่แบบเราก็พอมีประสบการณ์หลายๆอย่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพอจะเข้าใจแล้วว่าความรักจริงๆบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นจากแบบรูปลักษณ์ภายนอกหรือแบบหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันคือเกิดขึ้นจากความสบายใจความสุขก็เลยรู้สึกว่าพอมันอยู่ที่ความสบายใจใช่ป่ะมันก็เริ่มไม่
อืม อืม
matter แล้วว่ามันจะเป็นใครนอกจากคนที่เราอยู่ด้วยสบายใจจริง
แล้วเราไปต่อที่ขนมนะคะ
ๆก็อยากกินไอติมมันมีไอติมร้านหนึ่ง มาแล้วนะครับเจอกันอีกแล้ว ประเด็นก็คือเราอ่ะพยายามอยากจะสร้างคอนเทนต์ไงงั้นไหนๆเราจะมากินไอติมแล้วเนี่ยนั้นทำเป็นคลิปแบบว่าชั่งน้ำหนักของไอติมกันกำหนดเลยว่าใครที่ได้น้ำหนักของไอติมเนี่ยใกล้เคียงกับสองร้อยกรัมมากที่สุด
อ่า อ่า
คนนั้นชนะ
แล้วคนที่แพ้ย้ำกติกาอีกรอบคนที่แพ้ต้อง
เป็นทาสหนึ่งวัน
เป็นทาสหนึ่งวันนะคะ
เป็นทาสหนึ่งวัน
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปร้านไอติมกันดีกว่า ไป อ่ะพี่ก่อนพี่ก่อนพี่ตักก่อน
เดี๋ยวนะก็คือใกล้เคียงกับตัวเลขสองร้อยมากที่สุดจะจะบวกหรือจะลบก็ได้
ใช่
<laughs> ขี้โกงดูดิ
ตักไงวะ พอแล้ว เร็วมากอยากลองกินซอยด้วยซอย
โอเคโอเค
ไอ้ชั่ว
ปริมาณเปรียบเทียบกัน
ฉันว่าฉันฉันส่งรอยแล้วแน่เลย
โอเคโอเค โอเคใส่ผลไม้ด้วยมา โอเคเราจะใส่แบบคอนเฟลกนะฮะ
ขอโทษ ขอโทษ
ทุกคนดูฟังดิ ดูดูดู ขี้โกงดูสิไม่ตอนเด็กกูเคยกินนี้จนแบบจะอ้วกอะ
จริงนะ พอแล้วเหรอมาดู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 มันก่อน
โอเคเหรอ
ไม่ใช่แล้วใช่เลยมันโกงอ่ะมันแอบช่างมันแอบช่าง
โอเคโอเคเอาเอาของใครก่อน เอาเอามีก่อนเอามีก่อน
อ่ะมึงก่อนเลยมึงก่อน
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my gosh โอ้ my gosh ทุกคน เรา
อ่ะตัดค่ะจบจบเทป
เราขาด ขาดอีกแค่โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ เธอต้องได้แบบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเจ็ด อ่ะถึงจะชนะ
เชี่ยมันไม่มีทางอ่ะ
ลอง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 
วางวางวาง
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็วันนี้นะคะ ก็จะเป็นเจ้าคนนายคนนิดนึงนะ เอ็งนั่งทานตรงนี้สิ ไป เอ็งนั่งทานตรงนี้สิ
ขอรับขอรับ
กินอีก กินแล้ววันนี้ กินอีก กินอะไรชักช้า ไอ้พี่ ถือของสิรู้หน้าที่บ้าง
ครับเชิญครับ
ถือดีๆ เอียงเอียง
ครับครับ
โอ้ยอย่าให้ฉันยืนในแดดร้อน
เชิญครับเชิญครับคุณผู้หญิงเชิญครับคุณนายอยากไปไหนครับวันนี้
ฉันอยากไปช้อปปิ้ง
โอเคถ้ามึงไม่ชอบนาง
<laughs> พูดมึงกูกับก้าข้าเหรอ
โอ้ขอโทษครับนายท่านนายท่านอยากจะไปช้อปปิ้งที่ไหนครับ
ฉันอยากไปช้อปปิ้งที่ดีๆเนี่ยจ่ายให้ฉันด้วยนะ
<laughs> อันเนี้ย <laughs> เริ่มเหิมเกริมแล้ว
เฮ้ย ตรงนี้ไงที่คนเขาชอบมาถ่ายรูป
เฮ้ยใช่
ที่แบบเป็นแบบแนวยุโรปยุโรป
หรือเราจะถ่ายแวะถ่ายรูปตรงนี้
อ่ะได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะถ่ายรูปให้ข้าสิ
เฮ้ย นายล่ะ <laughs> แหม
เอาสูงๆผอมๆนะ ถ่ายอะไรเนี่ย หน้าฉันมันอ้วนนะ แล้วนี่ ฉันอยากได้ใบนี้ใบนี้ใบนี้ แล้วก็ใบนั้นใบนั้นใบนั้นน่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเอาอย่างละสองสี
ได้
โอเคได้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ได้เลย
เดี๋ยวรอให้ อี พี เนี้ยประมาณสิบล้านวิวก่อน
<laughs>
<laughs> จะซื้อให้
ฉันอยากได้เดี๋ยวนี้ฉันก็ต้องได้
โอเคครับ กูทำไงดี Help
<laughs> ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ที่ฉันจะประกาศเลิกทา
เออเป็นไทย
ส
โอเค
ก็เหนื่อยแล้ว
เออเหนื่อยจริง
ความรู้สึกความรู้สึกหน่อย
ก็รู้สึกว่า <laughs> ไม่ชอบไม่หันไม่หันไปดูหน้าก็รู้แล้วหน้ามันต้องดูแบบภูมิใจอะแบบ ก็คือสนุกดี
อ่า
ได้กินข้าวฟรีด้วยเอ้ยแล้วก็ได้แบบว่าเจอฟรังเพราะว่าไม่ได้เจอฟรังมาแบบว่านานแล้วที่ที่แบบอยู่ด้วยกันแบบทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยทำช่องบ้างดีไหม
อ่า นาน จริง ทำดิทำทำเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเป็นแขกให้
<laughs>
ขอบคุณพีมากนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ และเป็นทาสของเรา <laughs> ใช่ สุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย